โอ้ซาร่า ฟ้องฟ้องฟ้อง น้องเขาเห็นหมาบ้านตรงข้ามโอ้ซาร่าไม่น่าเชื่อเลยตอนนี้เขากำลังสี่ตัวเขากำลังมุงดู <laughs> โอ้โหอย่างใจจดใจจ่อ
มันเห็นเอียงของมันน่ะบักดำๆบักขาวๆดักแดงๆน่ะ
โอ้ใจขาดใจขาดใจขาด หนูจะเอาอะไรกับเขาอ่ะ จะเอาอะไรกับเขาเขาเจ้า ไปฝั่งนู้นแล้วทุกคนไปฝั่งนู้นแล้วเขาจะไปฝั่งนู้นแล้วโอ้ยอ้วนวิ่งไปฝั่งนู้นอย่างรวดเร็วแล้วเขาพยายามยืนมองดูไอ้แดงนะมองดูไอ้แดงน้องชื่ออะไรไม่รู้แต่เราเรียกว่าไอ้แดงไอ้แดงอย่างห่างๆอย่างห่วงๆโอ้โหไม่น่าเชื่อตอนนี้ทุกตัวกระลุกกระลิกกระลุกกระลิกกระลิกกระลุกกระลิก มันจะเอาชนะอะไรขนาดนั้นโอ้โห แล้วเขาสักวิ่งกลับไปทางนู้นเขาสักวิ่งกลับไปทางนู้นอีกแล้วเขาสักวิ่งกลับไปทางนู้นเพื่อจะเอาชนะ
พ่อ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 น้ำมาพ่อน้ำมาพ่อน้ำมานี่มันอยู่ตรงนี้แหละหนูมั่นใจว่ามันอยู่ตรงนี้มันอยู่แถวๆนี้แหละมันไปใส่แล้ววะมันไปใส่แล้ววะบางกันนั่นน่ะหนูเห็นมันอยู่ตรงมันกามายืนหน้าบ้านเฮาหนูที่ใส่เดียวให้เยี่ยวลาดให้เบิดเลยซุมนี่น่ะอยู่ใส่วะอยู่ใส่วะ มันหายไปใส่วะ มันหายไปใส่วะ
มันหายจริงๆโอ้ยอยู่นั่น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 
เฮ้ยหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วนี่นี่นี่หนูเนี่ยหนูสิไปใส่เดียวให้เยี่ยวลาดฟังพุ่นฟังพุ่นมึงกล้ามายืนหน้าบ้านกูกล้ามายืนหน้าบ้านกู โซ่ skill ความกวนของบ้านมาลังนี่
เหนื่อยอย่าวิ่งอย่าวิ่งนานเหนื่อย
ใช่ปะเอ้ามันหายไปใส่อีกแล้ววะ เมื่อกี้หนูเห็นมันอยู่ตรงนี้ละพ่อเมื่อกี้หนูเห็นมันอยู่ตรงนี้สวยเห็นมันอยู่ตรงนี้ละเมื่อกี้นี่มันหายไปใส่บุนี่
สามตัวศูนย์นี่มันสลอเสแลเกินไปเนาะ ที่ขาดใจตายแล้วครับเห็นบักแดงมันคืออย่างครับ ชาวกล้วยโอ้ <laughs> ชาวกล้วย
เฮ้ยมันซื้อบักสาวกล้วย
มันสิใจขาดแล้ว
มาแล้วสาวกล้วยอยากใส่เดียวอยากใส่เดียวกับสาวกล้วยอ่ะ
เขาไม่ได้มาหาเรื่องเราเลยนะเขาอยู่บ้านเขานะลูก เขามาของเขาเฉยๆนะชาวกล้วยอ่ะ
แม่งเกิดเป็นมาก็ซื้อสาวกล้วยนะโตแดงซื้อดำนะบักฮาหลากเฮ้ยแค่ได้ยินซื้อก็ขิวแล้วไปไปไป ใหญ่กูที่พ่อนายได้บักสาวกล้วยได้สงสัยมันหยาดให้แหละมันเรียกเขาไปรีข้างในเฮียนโอ้ย มันหยาดแล้วบักสาวกล้วยนี่มันบักกามาหือมาอือกับสากแล้ว ใหญ่เห็นนายได้บักสาวกล้วยนี่บักโตแดงซื้อดำนี่แม่งเอ้ยขิวได้ซื้อสาวกล้วยนี่โอ้ยอยากใส่หนาบักสาวกล้วยลวกแล้วมากินกระดนแข็งได้วะ เฮ้ยเด้ มันอยู่เดี๋ยวนี้มาเลี้ยวไปกันนะเลี้ยวไปกันนะ เป็นแค่ไอ้เฉาก๊วยจะมาเปรี้ยวเยี่ยวราดกับสากได้ยังไง
สูสองตัวนี้นะเอาเรื่องเลยได้นี่นะ
เฉากล้วยว่ะเฉากล้วย ไม่อยากให้กับพ่อนะไม่อยากได้ สากสิจับทับผัว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ไอ้เต้าไม่นิสัยไม่ดีไอ้เต้าลามกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ้วนขึ้นอึ้งนี่ลูกพ่อ
จะอ้วนเหมือนอึ่งเลยลูกเอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เก่งแต่ในหัว เก่งแต่ในหัวเก่งแต่ในหัว
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพ่อเห่าอะไรพ่อเห่าโวยวายอะไรอ่ะ เขามาทำอะไรเราอ่ะพ่อเห่าอะไรอ่ะ เห่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำผัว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 เฮ้ย
พ่อผมไม่ยอมเลยพ่อผมไม่ยอมเลย
สาจะไม่อยากย้อมไปไหนแล้วบักชอกกล้วยบักขี้กระโปรงมา
ไปแล้ว อะไร มึงมาเลี้ยงใส่ไร สุโรซิเลเดี๋ยวกับผู้อื่นนี่ ลงมา ลงมา ลงมา
แม่นี่กัดกูบักกูขี่